กลับมาพูดคุยกันต่อกับรายการ Giff me five นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันพี่ตั้มแล้วก็คุณหมอติ๊กนะคะ ขอถามต่อเลยค่ะ คุณหมอคะอยากจะทราบว่าเรามีข้อสังเกต และจะรู้ได้อย่างไร ว่าเราเนี่ย
อืม
เป็นคนผิวขาวกระจ่างใส
ครับ
ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
คำว่าขาวกระจ่างใสเนี่ยนะคะเคยที่เราพูดว่าผิวใสจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ครับ
นั่นคงหมายความว่า ผิวเนี่ยไม่ได้มีจุดด่างดำ
อืม
ครับ
อะไรขึ้นมานะคะทั้งกระทั้งรอยสิว
กระอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ
อืม
บางทีรอยดำจากสิวนะคะ
ครับ
มันคำว่าผิวใสความในส่วนตัวของหมอเนี่ยหมอไม่ได้มองถึงแค่ว่าขาวอย่างเดียว
อืม
นะคะ คนที่ผิวน้ำผึ้งผิวสีน้ำผึ้งผิวสองสีก็เป็นคนผิวใสได้
เป็นผิวสุขภาพดีผิวใสได้
อ
ค่ะอย่า
ื
ครับ
งคุณมดอย่างเงี้ยนะคะ
ม
ผิวใส
ที่จริงแล้วใช่เพราะว่าเขา
แป๊วๆครับ
ดูเกลี้ยงเกลาเขาไม่ได้
ครับ
ยังเกลาชอบคำนี้คุณหมอ
มีรอยอะไรบางคนเนี่ยที่จริงแล้วตัวเนื้อผิวเขาสวยแต่ชอบไปแกะนู่นแคะนี่
ครับ ครับ
อ
หน้าก็มีปัญหา
ื
รก
ม
ครับ
ไปหมดอันนี้อาจจะไม่หน้าไม่ใสเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยผิวมันอาจจะไม่จำเป็นต้องขาว
ครับ
อืม
นะคะแต่ว่าก็ให้มันดูสะอาดดูไม่มีรอยอะไร
เอาให้ดูสะอาด อ่า
ดูแบบเปล่งประกายมีสุขภาพดี
ที่ ใช่อันนั้นแหละดูดีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะคุณหมอคำถามข้อต่อมาค่ะเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านแล้วค่ะพี่ตั้มค่ะเขาถามว่ามีคนบอกว่าแดดหน้าหนาว
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ไม่ร้อนแต่แรง
ไม่ร้อนแต่แรง
อ๋อโอ้คำนี้ดีนะไม่ร้อนแต่แรงนะคะเพราะเมฆน้อยท้องฟ้าใสอะไรเนี่ย
อืม โอ้ยเป็นบทกลอน
คนนี้เขาเป็นกวีนะหนูว่านะคะแต่อากาศดีๆอย่างเงี้ยอยากไปเดินตากอากาศให้สบายใจ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
อืม
เออควรป้องกันผิวเสียอย่างไรมัน
ใช่
โอ้
หนาวนะ
พุ่งออกไปเลย
แล้วแดดไม่ร้อนแต่แรงนะ
ใช่ใช่
เออครับ
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะช่วงหน้าหนาวเนี่ยท้องฟ้าจะโปร่ง
ครับ
เขาจะไม่มีตัวเมฆตัวอะไรมากรองให้เราเขาบางทีเนี่ยภาวะอย่างหน้าฝนหน้าอะไรบางทีจะมีเมฆมีอะไรเขาจะค่อยกรองให้หน่อยละ
อืม มาบังไง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รังสีความเข้มข้นก็จะลดลงไปหน่อยแต่ว่าเป็นหน้าหนาวหน้าอะไรเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มใช่ไหมแต่พอดีอากาศหนาวไง
อืม อืม
ครับ
เราก็เลยอยู่ในแดด
เราก็ย่ามใจ
ได้นานขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็จะดูเกรียมได้ง่ายขึ้นทั้งๆที่อากาศเอ๊ะฉันไม่เห็นรู้สึกร้อนเลย
ค่ะ
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง
อ๋อ
aware ไว้ต้องระลึกไว้เสมอว่าเฮ้ยอากาศ
อย่างนี้แหละตัวดี
เย็นนะ ไม่ได้หมายความว่า
ไม่เหมือนกับภาวะปกติทั่วไป
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลทากันแดดทาอะไรให้ดี
ค่ะ
ครับ
นะคะ
เราต้องดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะเพราะมันอากาศหนาว
ใช่พอผิวแห้งขึ้น
ผิวจะแห้งทั้งแห้งทั้งดำอ่ะพี่ตั้มคิดดู
อืม
ผิวแห้งขึ้นก็โดนทำลายได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่
นะคะ
เพราะอย่างหน้าร้อนเนี่ยพอเราเห็นแดดนิดนึงนะคุณผู้ชมเราวิ่งหนีแต่หน้าหนาวเนี่ยเราเห็นแดดเนี่ย
วิ่ง
เรารู้ตัว
เรา
หา
ไง
วิ่งเข้าใส่ไง
ใช่
ชอบ
นะ
เออ
ที่ไหนได้กลับกลายเป็นว่าดูแลตัวเองไม่พอ
มันเป็นอันตรายมากกว่า
ถูกต้องค่ะ
อืมครับ
เดิมค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
ครับผมคำถามต่อไปจากทางบ้านนะครับ อากาศแห้ง ผิวแห้งตามแต่งหน้าไม่ค่อยติดเลยแถม
อืม
ค่ะ
หน้าลอกด้วยค่ะทำอย่างไร
ค่ะ
อืม
ดีครับ
อ๋อแน่นอนเลยอย่างที่คุณมดพูดไปอันหนึ่งคือดื่มน้ำให้มากๆนะ
ค่ะ
โอเค
คะแล้วการบำรุงเนี่ยอาจจะบำรุงให้มากเป็นพิเศษ
ครับ
นะคะอาจจะใช้ครีมที่มีความเข้มข้นมากขึ้น
อืม มากขึ้น
นะคะหรือความถี่ในการทาเนี่ย
ครับ ครับ
มากขึ้นนะคะเนี่ยก็
อืม
ครับ
พอช่วยได้เป็นระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
ครับ
จริงๆการเลือกผลิตภัณฑ์เราต้องขึ้นอยู่กับฤดูด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็ส่วนหนึ่งด้วยเนาะเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยในช่วงอากาศร้อนเนี่ยบางทีเราใช้ครีมที่มีความเข้มข้นมากๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ครับ
ก็จะเหนอะหนะ
อืม
ครับ
เหนอะหนะได้ง่ายก็อาจจะไม่
ค่ะ
comfort หน้าเท่าไหร่แต่ขณะที่ใช้ตอนหน้าหนาวไม่เป็นไร
ค่ะ อา
นะคะ
ค่ะอาจจะต้องเลือกดีๆนะคะอ้าวคำถามข้อต่อมาค่ะเขาบอกว่าอากาศค่อนข้างเย็นเลยอาบน้ำและล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเสมอเออนี่มดก็เป็นนะปกติก็อาบ
อืม ได้ครับครับ
อืม
น้ำน้ำอุ่น
ค่ะ
ครับ
มีผลเสียต่อผิวหรือไม่คะคุณหมอ
แน่นอนค่ะเวลาการใช้น้ำอุ่นในการอาบน้ำนะคะปกติผิวโครงสร้างของผิวเราเนี่ยเขาจะมีไขมันเคลือบไว้
ค่ะ อา
เคลือบบนผิวเราไม่ว่าจะเป็นหน้าเป็นตัวนะคะทีนี้เนี่ยพอเราใช้น้ำอุ่นยิ่งอากาศเย็นมากเรายิ่งอุ่นมากสังเกตไหมจะใช้น้ำอุ่นเบอร์
ครับผม
บางทีแช่แล้ว
เพิ่ม
ที่แรง
ไม่อยากออก
ขึ้น
มากขึ้นใช่นะคะพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้การผิวหนังที่ไขมันที่เคลือบบนผิวหนังเนี่ย
มาเลย หายไป
มันหลุดไป
อ๋
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
อ
เนี่ยเขาจะคัน
ครับ
ตามมาด้วยคันได้นะคะเพราะจะแห้งมากแห้งแล้วคัน
อืม อืม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พยายามใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างจะไม่อุ่นมาก
พอเหมา
ครับ
ใน
ะ
นะคะแล้วก็ถ้าเลี่ยงได้หน้าเนี่ยหน้าก็จะบางกว่าตัว
อา
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เลี่ยงได้เราก็ใช้น้ำปกตินี่แหละล้างหน้า
ค่ะอืม
ครับ
นะคะแล้วก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ทาทั้งหน้าทั้งตัวให้มาก
ครับ
ค่ะ
ขึ้น
ครับ
คุณหมอค่ะอย่างมดเนี่ยมันเลิกอาบน้ำอุ่นไม่ได้จริงๆคุณหมออุ่นเรียกได้ว่าอุ่นมากเลยนะ
นะคะ
อากาศร้อน
อืม
อุ่นไปใช่อุ่นแบบค่อนไป
ก็ใช้ ครับ
อืม
ทางร้อนเลยอะ
ค่ะ
เราไปแก้ทางอื่นได้ไหมคะคุณหมอเช่นเลือกเจลอาบน้ำหรือครีมอาบน้ำที่มัน moisture เยอะๆ
ค่ะ
อืม
อาบเสร็จปุ๊บชโลมมันทุกสิ่งทุกอย่างแต่ยังอาบน้ำอุ่นอยู่นะ
ติดน้ำอุ่น
อา ก็คือบางทีเนี่ยมันก็เป็นทางออกอันหนึ่งสำหรับคนที่เหมือนคุณมดเนี่ยแหละที่ชอบ
ค่ะ
ครับ
น้ำอุ่นมากๆนะคะแต่อย่าลืมว่ามอยเจอไรเซอร์ธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
นะคะมันดีกว่ามันดีอยู่แล้วมันเคลือบ
มันดีกว่า
ครับ
ผิวเรานะ
เนาะ ค่ะ
ครับ
คะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปรับอุณหภูมิให้มัน ไม่ต้องสูงมาก
ค่อยๆเนาะเออ
ลดลงมาหน่อยนะคะ
ค่ะ
พบกันครึ่งทาง <laughs> นะคะแล้วก็ทาอย่างคุณมดว่าเนี่ยดีแล้วนะคะใช้ทุกสิ่งอย่างบางทีใช้
ค่ะ เออ
oil ก่อน
ใช
ครับ
ตามด้วยมอยเจ่อไรเซอร์เพื่อจะบล็อก
ใช่เลยต้องเป็นแบบนั้น
เพื่อจะอะไรเพื่อจะบล็อกไม่ให้น้ำในผิวเนี่ยระเหยออกไป
บางทีคนทำงานหนักๆไงชอบเพราะว่าสบายผ่อนคลาย
นะคะ อืม
มัน
เข้าใจ
นะคะ
ติดอะพี่ตั้ม
ใช่ครับ
อืมใช่
มันเลิกไม่ได้อะ
หรือไม่เคยได้ยินครับน้องๆที่อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยบางที
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ติดน้ำอุ่นเหมือนมดนี่แหละหรือ
อืม
อืม
ต้องการดูแลสุขภาพผิวเขาใช้สาหร่ายพอก
อุ๊ยตาย
ใบหน้าเพื่อให้เย็นไง
อืม
เอ
จริงๆแล้วสาหร่ายนี่ช่วย
อ๋อ
อ
อะไรบ้างไหมครับ
สาหร่ายเนี่ยเขาจะมีโปรตีน
ครับ
บางชนิดที่จะช่วยดูแลเรื่องของผิวเราได้
อา ค่ะ
นะคะ
อืม
อย่าง ในการวิจัยออกมาเนี่ยก็จะพบว่าโปรตีนในสาหร่ายเนี่ย
ครับ
สามารถจะทำให้ผิวเนี่ย โดยเฉพาะผิวหน้าเราเนี่ย
ครับ
อืม
มีความเขาเรียก anti aging อ่ะคือ
ฮะ
ต่อต้าน
อืมต่อต้านอนุมูลอิสระต่อต้านริ้ว
ริ้วรอย
ครับดูอ่อนเยาว์
รอย
นะคะ
ขึ้น
เพราะเราไปเพิ่มโปรตีนตัวนี้ให้เขาทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นเลยดูอ่อนเยาว์ขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันคงไม่ได้มีใน สาหร่ายทุกชนิด
ครับ
อ่า
นะคะแล้วก็บางทีการพอกเอามาสดๆเลยพอกเนี่ยเราต้องดูนิดนึง
อืม ครับ
ว่ามันจะแพ้ไหม
ดีไหมเนาะ
ครับ
มันจะมีปัญหาอะไรตามมาได้อีก
อ่า
ครับครับ
ไหมนะคะ
มีส่วนทำให้ผิวขาวไหมครับเกี่ยวไหมครับ
ถ้าได้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัว สารในของเขาอะค่ะนะคะบางชนิดเนี่ยอาจจะทำให้
บางชนิด
ก็ช่วยได้
ดูช่วยได้แต่ต้องอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ
ครับ ครับ
อืม
คะแล้วปริมาณที่สูงขึ้นมาหน่อย
ครับ
คุณหมอคะผิวเนี่ยค่อนข้างแห้งค่ะ
ครับ
แต่อยากขัดหน้า
อืม
ทำได้ไหมควรทำไหมคุณหมอ
จริงๆเนี่ยถ้าผิวแห้งเนี่ยนะคะความแข็งแรงเขาเนี่ยเขาจะน้อยกว่าคนผิวมันเพราะว่าตัวไขมันที่เคลือบบนหน้าเขาเนี่ยเขาก็จะน้อยกว่านะคะทีนี้เนี่ยการขัดหน้าเนี่ยมันก็ไปเพิ่มความระคายเคืองให้ผิวนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืมถูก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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากทำจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยอ่อนๆแล้วก็ทำนานๆทีครั้งหนึ่ง
อืมอืม
ใช้โหมดนุ่มนวลก่อน
ชาติหนึ่งทีหนึ่งอย่างเงี้ยนาน
แล้วก็ทำอย่าใช้นานไม่ใช่ว่าอ่อนๆก็
ครับ
ๆขาดอยู่นั่นน่ะ
จริงแต่ถู
2 ชั่วโมงเสร็จแน่ๆครับ
ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ให้ระยะเวลา
เออ
ไม่ได้
สั้นๆใช่ไหมครับครับ
ใช้เวลาสั้นๆแล้วเบาๆ
ครับ
นะคะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอย่าบ่อย
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็เบาๆ
ครับ
นะคะ
จริงๆแล้วมันอาจจะลำบากนิดนึงนะหมดว่าบางคนคือพอได้เริ่มต้นทำแล้วคุณหมอมันยั้งไม่อยู่อะพี่ตาม
ค่ะ
อืม
แล้วมันจะตามมา
เหมือนแบบโอ๊ยเอาให้หมดเอาให้หมดอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะตามมาด้วยคำว่าแพ้หรือว่า
ครับ
อืม
น่าจะมีผื่นขึ้น
อาจจะ
ครับ
นะคะ
ไม่คุ้มกันละ
ใช่
อืมค่ะ
ครับคำถามต่อไปนะครับคุณมดคุณหมอครับเขาบอกว่าคนบางคนบอกว่า ตัว ผู้ตัวสมาชิกเราเนี่ยนะครับ
อ่า
ใช้ผลิตภัณฑ์ความงามเยอะไปครับคุณหมอเลยอยากทราบว่าอย่างไหนเนี่ยปริมาณการใช้งานเรียกว่าเยอะไปแล้วถ้าเรียกว่าพอดีพอดีจะประมาณสักแค่ไหนครับคุณหมอ
อ๋อ อ่า
คือจริงๆเนี่ยผิวเราเนี่ย พอถ้ายังเด็กๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยนะคะเราอาจจะดูแลเบื้องต้นก็คือทามอยเจอไรเซอร์
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็
ครับ
กันแดด
กันแดด
อืม
ครับ
นะคะแต่พออายุเราเริ่มเยอะขึ้นอาจจะมี
ครับ
ใช้ตัวที่ไปเพิ่ม
ต้องมีตัวช่วย
ตัวช่วยมากขึ้นนะคะเช่น
ครับ
ไปพยุงหน่อย
ทำให้
ครับ
การเกิดริ้วรอยได้ช้าขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเลือกแล้วเราจะใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะที่จริงแล้วทุกตัวเนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ยถ้าตัวที่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาก็จะใส่ตัวที่จะป้องกันการเกิดริ้วรอยหรือว่าตัวเพิ่มความชุ่มชื้นนั่นแหละ
อืม
ครับ
เพียงแต่ว่าเราดูก่อนว่ามันซ้ำกันไหม
อ๋
ถ้า
อื
อ
มันซ้ำกันเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นก็ได้
ม ครับ
นะคะนะ
ค่ะไม่ใช่ว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยหกเจ็ดตัวอย่างเงี้ยบางทีมันก็
ครับ
ก็หมอว่ามันจะเสียเวลามาก
อืม
นะคะเสียแต่ว่าก็บางคนเนี่ยเขาใช้แล้วเขามั่นใจใช้แล้ว
อ๋อ
ครับ
ไม่แพ้ใช้แล้ว
กลายเป็นไปทำงาน
เอออย่างนี้มัน
มั่นใจ
สาย
เรื่องจิตใจเหมือนกันนะคุณหมอคืออย่างบางวันเนี่ยเราลืมทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ
อ่า
ครับ
แต่เราทาตัวอื่นไปหมดแล้วนะพี่ตั้มเอาจริงๆรู้สึกผิด
ครับ ครับ
อ๋อ
อืม
จริงๆคุณหมอแบบ
อืม
ค่ะ
เอ้ยทำไม่น่า
ไม่ครบ
อืม
ลืมเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ถามว่าไม่มีได้ไหมได้แต่ว่า
อ๋อค่ะ
อืม
เออ
มันเป็นเรื่องของความสบายใจมากกว่าที่เราได้
ครับ
อืมอืม
ดูแลอะไรเงี้ย
ครับ
อืมฮึ
บางคนเขาเรียกเหมือนคอนโดไง6ชั้น7ชั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เดิน
ครับ
นะคะ
ออกมากระสุนยิงไม่เข้าอ่ะหนามาก
<laughs> ประมาณอย่างนั้นครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
มีความเชื่อต่ออ่ะ
พูดถึงนะครับคุณมดครับคุณหมอครับเวลาที่สาวๆเนี่ยแต่งหน้าเยอะๆแต่ง
ค่ะ
อืม
หน้าทุกวัน
ค่ะ
ยิ่งต้องอย่างมดต้องเอามาออกรายการอย่างเงี้ยครับการขัดหน้าบ่อยๆดีหรือไม่ดียังไงหรือควรแนะนำยังไงครับ
ค่ะ โอ้ยถ้าแต่งหน้าเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องเราต้องเน้นเรื่องของความสะอาด
ครับ
ล้าง
ครับ
ด้วยนะคะถ้าเราล้างเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยทีนี้เวลาล้างทีมันอาจจะล้างหลายรอบ
อืม
ใช่ไหม <laughs> ล้างหลายรอบ
พี่ตั้มหน้าเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเหมือนสร้างตึกขึ้นมาใหม่อ่ะก่อนหนูจะเอาออกหมดเนี่ยโอ้อีกวัน
อืม ครับอืมเป็นการขัดไปในตัว ครับ
เออ
หนึ่งอ่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็จะไอไขมันที่เคลือบบนเนี้ยบนหน้า
ครับ
ค่ะ
เราเนี่ยก็จะโดนเอาออกไป โอ้โหก็จะรู้สึกว่าหลังล้างหน้าเสร็จเนี่ยก็จะรู้สึกแห้ง
อื ม
ล้าง
รู้สึก
ครับ
หลายๆชั้นน่ะ
อะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็
อืม
การขัดบ่อยๆมันก็ไม่ดี
ครับ
นะคะถ้าคนที่เขาต้องมีต้องล้างบ่อยๆอยู่แล้ว
อืม แล้วแต่ activity นะอ๋อแล้วแต่
ครับ
นะคะ
กิจกรรมที่เราไปเจอในแต่ละวัน
อืม
ต้องยิ่งดูแล
มดคิดว่าถ้าเกิดเราล้างบ่อยๆเนี่ยของอย่างของมดเองเนี่ยเน้นไปทางพวกมาร์กหน้ามากกว่าคุณหมอ
ฮะ
อืมฮึ
คือมันล้างออกเยอะๆมันโอ้โหมันแห้งเลยนะพี่ตั้ม
ใช่มาร์กไปแล้วมันก็ดีในแง่ของตัวมาร์กเนี่ยเขาจะ
ครับ
occlude ไม่ให้ มีการระเหยเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ
ครับ
มีการลง
ครับ
ของสารที่จะออกฤทธิ์เนี่ย
ครับ
ค่ะอืม
ได้ดีขึ้น
ครับ
เป็น
ค่ะ
แล้วแต่บุคคลมีความเชื่อต่อค่ะคุณหมอก็ถามว่า
ใช่ ใช่
พวกบังออนเอาแต่นอนเนี่ย
โอ๊ยเป็นเพลงเลย
เออโอ๊ยเกิดไม่ทันเพลงอะไร
<laughs>
เอา
อ่ะ
อ๋อไม่หมอก็ไม่รู้จัก
เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตนะเนี่ยอืม
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณหมอเออแต่อันนี้ก็จริงนะเขาบอกว่า
ครับ
ยิ่งนอนเยอะยิ่งสวยยิ่งผิวดี
อืม
อืมฮึ
จริงไหมคุณหมอ
ได้พักผ่อนไง จริงไหมครับ
อืม คำว่านอนเยอะเนี่ยอาจจะนอนให้เพียงพอมากกว่า
ครับ
อืม
นะคะนอนได้เพียงพอนอนในช่วงที่เมลาโทนินของเราเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
หลั่ง นะคะ
ครับ
อ่า
เมลาโทนินดียังไง ดีเพราะว่าเขาเป็นสาร antioxidant อันหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาหลั่งออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ภายในร่างกายเราเนี่ย
อืม
อืม
อยู่ในสภาพสมดุล
ครับ
อ๋อค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นตัว ต่อต้านอนุมูลอิสระให้เราด้วยนะคะเวลาเราหลับเนี่ยจะเป็นช่วงที่เคยได้ยินไหมซ่อมแซมตัวเอง
ค่ะ
อืม
อืมร่างกายซ่อมแซมตัวเองก็เลยหลับตลอดให้มันซ่อมซะอย่างนั้นอะให้
ไม่
ครับ
ซ่อมไปเรื่อย
หรอก แต่เมลาโทนินเนี่ยเขาหลั่งอยู่ในเฉพาะช่วงหนึ่ง
ๆเป็นเวลาประมาณ
ครับ
เป็นเวลา
กี่โมงล่ะคุณหมอ
อาจจะประมาณช่วง 3-4 ทุ่มจนถึงประมาณตี
อื
โอ้ยตาย
3
มเลยตลอดเวลาเลย
แล้วทำไมหลังเร็วขนาดเนี้ยยังไม่ถึงบ้านเลย
นะคะเขาจะหลั่งเนี่ยตื่น ถึงประมาณตีสามอะไรเงี้ยตีสามตีสี่ไม่เกินเนี้ยนะคะ
ครับ ครับ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นแล้วนี่อีกฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งจะเข้ามาแทนที่ให้เราตื่น
คุยกันไหมล่ะขยับออกไปหน่อยยังไม่ถึง
นะคะ
<laughs>
บ้าน
<laughs> นะคะทีนี้เนี่ยถ้าเราได้นอนในช่วงเวลานี้ได้เพียงพอเนี่ย
ค่ะ
ผิวพรรณเขาจะค่อนข้างจะสดใส
ครับ
นะคะ
หมดสิทธิ์
ไม่มีทางนอนดึกกว่านั้นแน่นอน
นะ
ถึงบ้านหยุด
ดูแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตไหมมดคุณตั้ม
ละ
ครับ
คนที่เขาเที่ยวเยอะๆอะ
ครับ
ค่ะ
เที่ยวเยอะๆบางทีนะ
หน้าเหี่ยว
ครับ
บางทีตีสองตีสามอะไรเงี้ยกลับมาแล้วก็มานอนจนถึงเที่ยงถึงฮะ
ครับ ไปนอนเอาเช้าแล้ว
ก็โทรมอยู่ดีเนาะ
พวกนี้เนี่ยจะดูโทรม
ครับ
เออทางนั้นที่นอนเยอะนะพี่ตั้ม
เพราะว่า
ครับ
นะคะเพราะว่าอะไรแล้วความแข็งแรงในร่างกายเขาก็จะไม่เหมือนคนที่ได้นอนได้ในช่วงเวลาปกติด้วย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ธรรมชาติกำหนดมา
ครับผม
อันนี้นะคะเราก็ทำอยู่ในไซเคิลของเขาอันนี้นะคะเราก็ร่างกายเราก็จะแข็งแรงก็ดูสดใส
ค่ะ อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะยังไงเราต้องเลือกดูแลตัวเองเนี่ยให้เหมาะสมนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากคุณหมอติ๊กค่ะแพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
แต่สำหรับเรานะคะคุณผู้ชมเราและคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสิ่งที่น่าสนใจมาพูดคุยกันต่อค่ะช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับผม